เครื่องมือชุดนี้จะเป็นของลูกค้า จังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอหนองกรุงศรีนะครับ จะมี แบบจับตัดแกนวาล์วนะครับ ตัวนี้นะครับจะจัดจับแกนวาล์วสี่มิล สี่จุดห้า มิลและห้ามิลในตัวเดียวนะครับ ใบวาล์วใหญ่ๆใช้จับได้นะครับ ตัดแกนวาล์ว กลึงใบวาล์วเซาะร่องเล็บวาล์วนะครับ แล้วก็ แบบจับปาดหัวลูกสูบนะครับ จะมีสลัก ไปในชุดแล้วก็บูทยึด ปาดคอลีด ปาดฐานคอลีดมีโอนูโวได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ชุดนี้นะครับ แล้วก็ ดอกหลบวาล์ว ปรับขนาดได้ในตัวนะครับ ใช้กับสว่านแท่นนะครับ แล้วก็แบบจับ ลูกสูบหลบวาล์วอันนี้ก็ใช้กับสว่านแท่นนะครับ พร้อมบูทนะครับ แล้วก็ ช่องทางการติดต่อของทางร้านอู่ช่างตี๋เครื่องมือช่างนะครับ TBR racingtools ตามนี้เลยครับ